อีก move หนึ่งของชัยชนก ชิดชอบนะครับ ในฐานะรัฐมนตรี ดี อี นะครับ ก็ไปลงนามในอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการต่อต้านอาชญากรรมไซเบอร์นะครับ ซึ่งเป็นการประชุมที่มีตัวแทนจาก
อืม
หกสิบแปด ประเทศทั่วโลก แล้วก็สหภาพยุโรปเข้าร่วมไปเซ็นกันที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนามครับนะ ซึ่งการลงนามในอนุสัญญาฉบับนี้ถือเป็นความร่วมมือครั้งประวัติศาสตร์ของประชาคมโลกนะครับ
อืม
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์
ครับ <coughs>
ที่ทวีความซับซ้อนขึ้นอย่างต่อเนื่อง
อืม ครับ
อนุสัญญานี้มุ่งเน้นการสร้างกลไกความร่วมมือระหว่างประเทศครับ สนับสนุนการแลกเปลี่ยนข้อมูลการช่วยเหลือทางเทคนิคและการเสริมสร้างขีดความสามารถของประเทศกำลังพัฒนาในการรับมือกับภัยไซเบอร์ได้อย่างทันท่วงที ก็กำหนดเรื่องนี้ให้เป็น
คุณชัยชนกนี่นี่ขึ้น speech คุณพงษ์
<chuckles> เออเออ
คุณชัยชนกขึ้น speech นะบอกว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับจะเอ่อเร่งแก้ปัญหาการหลอกลวงออนไลน์ที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประเทศไทยภายใต้การนำของนายกอนุทินเนี่ยกำหนดให้เรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติเลยนะเราจะดำเนินมาตรการเชิงรุกเพื่อขจัดภัยสแกมอย่างเป็นระบบแล้วนี่นะเราทำมาแล้วสามด้านด้วยกันนะมีอะไรกันบ้างหนึ่งตัดสัญญาณตามแนวชายแดนโดยการสกัดการลักลอบแพทองธารทำมาแล้วนะครับอืมสองบูรณาการร่วมข้อมูลระหว่างหน่วยงานประเสริฐก็ทำมาแล้วนะครับพัฒนาฐานข้อมูลกลางแบบเรียลไทม์ที่จะได้มาว่าแบงก์ชาติร่วมกับ
เออ ครับ อา ครับ แพทองธารทำ เออ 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 เออ
ดี อี ร่วมกับหน่วยงานต่างๆก็ทำมาแล้วยุคคุณประเสริฐการปรับปรุงกฎหมายและมาตรการตอบโต้นะ
ครับ อื
ก็เร่งรัด
ม ๆ
การออกพระราชกำหนดป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีฉบับใหม่ให้เข้มข้นในด้านการป้องกันและปราบปรามการตอบโต้นะครับ
ครับ ครับ นะฮะ อันนี้พรรคเพื่อไทยทำ พรรคภูมิใจเซย ใจไทยเสิร์ฟอีกแล้วนะฮะ ปฏิบัติการต่าง
ครับ
ๆ ทั้งหมดทั้งมวลน่ะ ทำตั้งแต่สมัยยุครัฐบาลแพทองธารแล้วนะครับ ชัยชนกยังไปยืนยันในเวทีโลกด้วยนะครับ บอกว่า ผมยืนยันว่าหากพบเจ้าหน้าที่รัฐนักการเมืองหรือบุคคลของรัฐเกี่ยวข้องกับกระบวนการสแกมเมอร์หรือการพนันออนไลน์ จะถูกดำเนินการทางกฎหมายอย่างเด็ดขาดไม่มีข้อยกเว้น ชาวเน็ตเขาก็เลยถามบอกว่าคุณชัยชนกที่เขาจะมาจ่ายส่วยให้คุณชัยชนกอ่ะ สี่สิบห้าสิบ โล <chuckles> มายัง มากี่โมง เออ
อืม
เอา เอานี้ก่อน
อืม
เอาอันนี้ก่อน เนาะ เออ
อืมครับ
ครับ
อ่าซึ่งเรื่องของสแกมเมอร์เนี่ยนะครับทำให้ทางคุณมาริศเสงี่ยมพงศ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในยุครัฐบาลเพื่อไทยก็บอกว่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับเอ่อเราได้เห็นว่ารัฐบาลคุณแพทองธารได้มีการประกาศปราบปรามสแกมเมอร์อย่างเด็ดขาดด้วยสามนโยบายสามตัด
ครับ ครับ
ใช่ไหมอ่านะครับแล้วก็มีนโยบาย
อา
Seal Stop Safe ต่างๆนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้มันก็เริ่มมีแรงงานเอ่อที่หลบหนีจากฝั่งชายแดนแม่สอดเนี่ยฝั่งนู้นเข้ามาอย่างแม่สอดเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเราเห็นภาพขุนพงที่กองกำลังทหารเมียนมาบุกทำลายไอ้
ครับ อืม
เค เค Park ซึ่งตรงนั้นเนี่ย
อืม อืม
มันมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ขนาดใหญ่แล้วก็มีการเชื่อมกับ Starlink อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยปรากฏว่าทาง
อืม ๆ
ทางคุณ มาริก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเรารับมือหลายครั้งคุณ ภูมิธรรมในยุคนั้นก็เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการเชิญคุณทวีสอดส่องมีการเชิญเจ้าหน้าที่ระดับสูงกระทรวงความมั่นคงของจีนมาดูแลเมื่อที่จะคัดกรองชาวจีนเร่งส่งกลับตั้งแต่ที่มีการส่งคนกลับมาสมัยนั้นไหมชเวโกโกพงจำได้ไหมที่ชายแดนแม่สอดตรงนั้นเนี่ยอืมตอนนั้นเนี่ยคุณมาบอกว่าพอตอนนี้เนี่ย
ครับ ครับ
มันเริ่มที่จะมี แรงงานทะลักกลับมาหลังจากที่ รัฐบาลไปรัฐบาลเมียนมาไปบุกทลายไอ้แก๊ง
อืม
คอลเซ็นเตอร์นะครับคุณมาได้บอกว่าอยากเห็นรัฐบาลตั้งทีมเฉพาะกิจประสานกับประเทศต่างๆเพื่อช่วยเหลือแรงงานชาติต่างๆที่ถูกหลอกก็ไปทำงานที่แก๊ง คอลเซ็นเตอร์เมียนมาโดยใช้แผนที่เพื่อไทยเคยทำแล้วเนี่ย มาใช้ต่อเถอะ นะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยแผนนี้ได้รับความชื่นชมไปจากทุกภูมิภาคมาแล้วไง
อืม อืม ครับ อืม
อืม
คือ คืออะไรที่ดีก็ทำต่อไปเถอะ ไม่ต้องไปเริ่มนับหนึ่งใหม่เนาะ เออ นะครับ อะเดี๋ยวรอดู
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเสียหน้าคือเขาทำไว้แล้วอืม
เออ
เนาะ
นะครับ
นะ
อ่า พรรคเพื่อไทยทำ
อ่า
พรรคภูมิใจไทยเสิร์ฟนะ <laughs> สโลแกนนี้ต้องมาแล้วนะครับคุณธีรัตน์เนาะ
ก็ อืม
อ่า อ้าว เรา เราจะเปิดตัววิสัยทัศน์ของพรรคประชาชนกันสักนิดหนึ่งนะครับ เอ่อ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
อืม
เขา อ่า มีการจัดงานนะครับ เอ่อ เพื่อที่จะเปิดวิสัยทัศน์ของพรรคประชาชนในการสู้ศึกเลือกตั้งหกเก้า
เดี๋ยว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 ก่อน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 ที่ไปนิดนึงก่อนที่ไปนิดนึง
ครับ
ท้ายสุดแล้วอยากท่านผู้ชมเนี่ยไปไปดูในเพจของเพื่อไทยเพราะว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยเพจของเพื่อไทยเขามีการลงคลิปเป็นการสัมภาษณ์ระหว่างท่านทูตรัฐกับเอ่อท่านทูตปูคือแบบเป็นสองคนที่เราเห็นหน้าหน้าค่าตากัน
ครับ อา อา ครับ
มากของรัฐบาลเพื่อไทยที่ทำงานด้านการทูตนะครับเอ่ออันนี้อยู่ในซีรีส์เพื่อไทยจะกลับมาที่ทาง
เออๆ ครับ
รัฐมนตรีต่างประเทศนะครับคุณมาริศเสงี่ยมพงษ์แล้วก็
เออ
ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับคุณรัฐชาลีจันทร์มาพูดคุยกันซึ่ง
ครับ อืม
ในการเปิดเผยคลิปในครั้งนี้ก็พูดถึงความเข้มแข็งด้านนโยบายการต่างประเทศนะครับที่ทางพรรคเพื่อไทยนั้นต้องการที่จะเชื่อมประเทศไทยเข้าสู่โลกใช้การทูตต่างๆเพื่อที่จะแสวงหาสันติภาพนะครับแล้วก็นำเรื่องของการทูตเนี่ยนำมาซึ่ง
อืม
การแก้ไขวิกฤตนานานับประการนะครับเพื่อที่จะ
อืม ๆ
ทำให้โลกแล้วก็ประเทศไทยนั้นเชื่อมโยงกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพราะว่าทานทูตทั้งสองคนบอกว่างานด้านการต่างประเทศเนี่ยมันเป็นความท้าทายซึ่งเราไม่สามารถที่ใช้นโยบายด้านการทูตเป็นนโยบายเชิงรับเพื่อเป็นนโยบายเพื่อบรรเทาผลกระทบเท่านั้นแต่ว่าเราเนี่ยต้องใช้นโยบายด้านการทูตเพื่อที่จะแสวงหาจุดยืนใหม่ไปคุยไปนู่นไปนี่ดังนั้นจึงไม่แปลกใช่ไหมครับว่าณเดวันที่ทั้งคุณเศรษฐามารับตำแหน่งนายกคุณแพทองธารรับตำแหน่งนายกมีคนบอกว่าทำไมพวกนี้ชอบออกไปเที่ยวเมืองนอกไปเดินทางไปหาไป
ครับ อื่ม อืม ๆ
ไปนู่นไปนี่ จริงๆแล้วนี่คือการใช้การทูตเชิงรุกนะครับเพื่อที่จะ
ครับ
แสวงหาโอกาสใหม่ๆเพื่อนำมาซึ่งโอกาสในการที่จะนำประเทศไปสู่เรียกว่า
อา
New S Curve ที่พวกคุณต้องการไง ถ้าคุณอยู่แบบเดิมๆมันก็ไม่มีอะไรใหม่เข้ามาแต่ว่าพอใช้การทูตเชิงรุกหาโอกาสใหม่ๆคุยกับคู่ค้าใหม่ๆเราก็สามารถที่จะยืนหยัดอยู่บนเวทีโลกได้อย่างมีศักดิ์ศรีแล้วก็มีมีแล้วก็มีเกียรติภูมิของเราด้วยดังนั้นเพื่อไทยจึงใช้นโยบายการทูตเชิงรุกมาตั้งแต่ที่รัฐบาลเข้ามาบริหารประเทศในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนาะ
ครับ เออ อืมๆ ครับ ใช่ครับ ครับ คือ คือพรรคเพื่อไทยเนี่ย คือเขาก็ทำ แล้วเขาก็ คือเขาก็วางแผนอย่างเป็นระบบเนาะ ในการที่จะแก้ไขปัญหา อ่า หลากหลายเรื่องราวนะครับ แต่ดอกผลเนี่ยมันมาออกตอนนี้ไงครับคุณธีรัตน์ เนาะ พอดอกผลมันมาออกตอนเนี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่า อ้าว ยูทำเอาไว้เยอะแยะมากมาย เออ แล้วจู่ ๆ พรรคภูมิใจไทยก็มาเอาไป
มาเคลมอืมอืม
นำเสนอ <chuckles> เอาไปเคลมแบบนี้นะครับ